เคยไหมครับ แค่คำพูดเล็กๆก็ทำให้เราหงุดหงิดไปทั้งวัน หรือบางครั้งแค่เจอคนที่เราไม่ชอบ ก็รู้สึกโกรธขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ความโกรธอาจดูเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าไม่รู้จักจัดการ มันจะเผาใจเราช้าๆโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาฟังคำตอบของพระพุทธเจ้าว่า จะฝึกใจอย่างไรให้โกรธน้อยลง ใจเย็นขึ้น และมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น ตามแนวทางธรรมะที่นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ แชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อเป็นธรรมทานร่วมกันครับ มาเริ่มกันได้เลยกับถามตอบธรรมะกับพระพุทธเจ้าในหัวข้อเรื่องความโกรธ พระพุทธเจ้าทรงมองว่าความโกรธคืออะไร พระพุทธเจ้าทรงอธิบายว่า ความโกรธ โกธะ คือไฟเผาใจชนิดหนึ่ง เป็นอารมณ์ร้อนที่เผาผู้โกรธเองก่อนจะเผาผู้อื่นเสียอีก ในพระไตรปิฎกพระองค์ตรัสว่า บุคคลผู้มีความโกรธ ย่อมไม่รู้จักประโยชน์ ย่อมไม่รู้จักธรรม ย่อมไม่รู้จักว่าควรทำหรือไม่ควรทำ กล่าวคือความโกรธบดบังปัญญาทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด พูดผิด ทำผิด และท้ายที่สุดก่อทุกข์ทั้งตนและผู้อื่น พระองค์จึงตรัสให้ระวัง เพราะความโกรธแม้ชั่วขณะก็สามารถทำลายชีวิตทั้งชีวิตได้ แล้วความโกรธเกิดได้อย่างไร ความโกรธเกิดจากตัณหาและมานะที่แฝงอยู่ในใจเรา เมื่อสิ่งที่เราคาดหวังไม่เป็นไปตามใจ หรือเมื่อถูกรบกวนความพอใจ ใจก็จะเกิดการต่อต้านจนกลายเป็นโทสะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความโกรธย่อมเกิดจากความยึดมั่นว่าของเรา เมื่อเรายึดมั่นว่าคนนั้นควรทำดีกับเรา สถานการณ์ควรเป็นอย่างที่เราหวัง แต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น ใจจึงเดือดพล่าน หากไม่มีอัตตา ไม่มีความถือมั่น ก็ไม่เกิดความโกรธ เพราะไม่มีอะไรให้ขัดใจ พระพุทธเจ้าทรงแนะนำวิธีจัดการกับความโกรธไว้อย่างไรบ้าง มีหลายวิธีที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ โดยเฉพาะในขุททกนิกายธรรมบท บทโกรธวรรค พระองค์ตรัสว่า ผู้ใดข่มความโกรธได้ เหมือนห้ามรถที่กำลังแล่นอยู่ได้ ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐ วิธีพื้นฐานที่พระพุทธเจ้าทรงสอนได้แก่ 1. ระลึกรู้ความโกรธทันที ไม่ปล่อยให้มันครอบงำ 2. หายใจเข้าออกลึกๆ ตั้งสติให้นิ่ง 3. เปลี่ยนความคิดจากโกรธเป็นเมตตา เห็นอีกฝ่ายเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ในวัฏสงสาร 4. หลีกเลี่ยงการโต้ตอบทันที รอให้อารมณ์สงบก่อนจึงค่อยตัดสินใจ นี่ไม่ใช่การกดทับความรู้สึก แต่เป็นการรู้ทันและแปรเปลี่ยนมันอย่างมีสติ พระพุทธเจ้าทรงเล่าถึงอันตรายของความโกรธไว้อย่างไรบ้าง ในธรรมบทพระองค์เปรียบเทียบความโกรธว่าเป็นลูกศรที่แทงลึก เป็นเปลวไฟที่เผาใจ และเป็นอาวุธที่ทำลายมิตรภาพได้รวดเร็วที่สุด คนที่มีความโกรธไม่เพียงแต่ทำลายตนเอง ยังทำลายความสัมพันธ์รอบตัวในบางครั้ง ความโกรธเพียงชั่ววูบอาจทำให้เกิดการกระทำที่เสียใจไปตลอดชีวิต เช่น การทำร้าย และพูดรุนแรง หรือแม้แต่การฆ่า พระองค์จึงเตือนว่าความโกรธเปรียบเหมือนไฟในใจ หากไม่ดับก็ลามเผาทุกสิ่ง หากฝึกเมตตาไว้เสมอ จะช่วยลดความโกรธได้จริงหรือ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เมตตาคือยาถอนพิษของความโกรธ ในเมตตาสูตร พระองค์ตรัสไว้ว่า เมตตาจิตเป็นเครื่องป้องกันภัยจากความโกรธทั้งปวง เมื่อเราเจริญเมตตาเป็นประจำ ใจจะอ่อนโยนไม่แข็งกระด้าง เมื่อเกิดเหตุขัดใจแทนที่จะโกรธ เราจะรู้จักแผ่เมตตาให้ผู้นั้นทันที เช่น ขอให้เขาพ้นจากทุกข์ ขอให้เขามีปัญญา ขอให้เขามีเมตตาเถิด การฝึกเมตตาไม่ใช่แค่การท่องธรรม แต่คือการเปลี่ยนวิธีมองผู้อื่นให้เป็นเพื่อนร่วมโลกไม่ใช่ศัตรู ทำไมบางครั้งเรารู้ว่ากำลังโกรธ แต่ก็ยังหยุดไม่ได้ เพราะแม้จะรู้แต่ยังไม่เท่าทัน และยังไม่มีพลังของสติ พอจะหยุดมันได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าสตินั่นแหละเป็นเครื่องป้องกันอกุศลธรรมไม่ให้ครอบงำใจ เราจึงต้องฝึกสติเสมอ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีโอกาสกระทบใจ เช่น เวลาขับรถ คุยกับคนที่ชอบขัดใจ หรือเจอสถานการณ์ไม่เป็นไปตามหวัง เมื่อความโกรธมาสติจะเตือนเราว่า นี่คือไฟ อย่าไปถือ อย่าให้เผาใจตัวเอง การฝึกสติให้ทันความโกรธ ต้องอาศัยการเจริญสติในชีวิตประจำวัน เช่นการเดินจงกรม การรู้ลมหายใจเข้าออก และการรู้ทันอารมณ์เป็นระยะ แล้วถ้าโกรธไปแล้วเผลอพูดไม่ดีเราควรทำอย่างไร พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าเมื่อทำผิดให้รู้ตัวและตั้งใจแก้ไข อย่าให้ผิดนั้นกลายเป็นนิสัย ถ้าเผลอพูดแรงในอารมณ์โกรธ สิ่งแรกที่ควรทำคือ รู้ผิดและยอมรับ ไม่ใช่การโทษตัวเองอย่างรุนแรง แต่คือการเรียนรู้จากเหตุการณ์ เช่น หยุดเงียบสักพัก ขอโทษอย่างจริงใจ พิจารณาใจว่าอะไรทำให้เราควบคุมตนเองไม่ได้ แล้วตั้งสติไว้ว่าครั้งหน้าเราจะไม่ปล่อยใจแบบนี้อีก ทุกการเผลอคือโอกาสในการฝึก ถ้าเรามีใจที่จะพัฒนา ความโกรธเป็นของธรรมดาหรือควรพยายามไม่ให้มีเลย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความโกรธเป็นธรรมดาของจิตที่ยังไม่บริสุทธิ์ แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรปล่อยให้เกิดบ่อย เพราะมันจะกลายเป็นนิสัยที่กัดกินใจ ในพระไตรปิฎกพระองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ไม่โกรธแม้ถูกคนหยาบคาย ย่อมเป็นผู้ประเสริฐกว่าผู้ชนะคนด้วยกำลัง เป้าหมายของพุทธศาสนาไม่ใช่แค่ห้ามโกรธ แต่คือการเข้าใจความโกรธอย่างแจ่มแจ้ง จนกระทั่งความโกรธนั้นหมดอำนาจต่อจิตของเราเอง เราจึงควรฝึกไปทีละน้อย เริ่มจากรู้ตัว ระงับ เข้าใจ วางเฉย แล้วในที่สุดใจจะเป็นอิสระจากโทสะอย่างถาวร ถ้าเราอยู่กับคนขี้โมโหตลอดเวลา จะฝึกอย่างไรไม่ให้ใจเราหงุดหงิด การอยู่กับคนที่อารมณ์รุนแรง เหมือนอยู่กับถ่านไฟที่คอยจะลุกลามเราได้ทุกเวลา พระพุทธเจ้าทรงแนะนำวิธีป้องกันใจตนว่า ผู้มีเมตตาเป็นเครื่องหุ้มใจ ย่อมไม่ไหม้ด้วยไฟโทสะของผู้อื่น ดังนั้นเราต้องฝึกใจตนให้เย็น ไม่ใช่หวังให้คนอื่นเย็น เริ่มจากการเจริญเมตตาต่อเขาทุกวัน เช่น ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาพ้นจากโทสะ ขอให้เขาเข้าใจตนเอง และฝึกไม่รับอารมณ์จากเขา เช่น เมื่อเขาโกรธให้เรารู้ทันว่านี่คือความร้อนของเขา ไม่ใช่ของเรา เราจะไม่รับมาเผาใจตัวเอง นอกจากนี้หากอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่จำเป็นต้องตอบโต้ การเงียบอย่างมีสติคือเกราะป้องกันใจที่ดีที่สุด ทำไมคนบางคนโกรธง่ายแม้แค่เรื่องเล็กน้อย พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความโกรธเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นต้องเป็นอย่างใจ คนนี้ต้องพูดดีๆกับเรา ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เราชอบ เมื่อโลกไม่เป็นไปตามใจ ความไม่พอใจก็เกิดขึ้น แล้วพัฒนาเป็นความโกรธ ในพระสูตรพระองค์ตรัสว่า ในความโกรธย่อมเกิดในผู้มีอัตตาแรง ยึดถือแรงจึงร้อนแรง ดังนั้นการลดความโกรธต้องเริ่มจากการฝึกวางใจให้ยืดหยุ่น บางอย่างไม่เป็นอย่างใจ ก็ยอมรับว่าเป็นธรรมดาของโลก บางคนไม่ดีอย่างที่คาด ก็เห็นเขาเป็นผู้กำลังทุกข์ไม่ใช่ศัตรู เมื่อฝึกมองโลกตามความจริงมากขึ้น ใจจะไม่คับแคบและโกรธน้อยลงเอง การระบายความโกรธเช่น ตะโกน ด่า หรือระบายใส่คนอื่น ช่วยให้หายโกรธจริงหรือ ในพระพุทธศาสนา การระบายความโกรธด้วยความรุนแรงไม่ใช่การปลดปล่อย แต่คือการเพิ่มเชื้อไฟให้กับอารมณ์นั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า บุคคลย่อมไม่ชนะโทสะด้วยโทสะ แต่ชนะโทสะได้ด้วยเมตตา การแสดงความโกรธออกไปโดยไม่ระงับ ยิ่งทำให้ใจร้อนรุ่มและผู้อื่นทุกข์ไปด้วย เหมือนคนดื่มยาพิษแล้วหวังให้คนอื่นเจ็บ วิธีระบายความโกรธที่ดีคือ การรู้ทันและเปลี่ยนรูปแบบ เช่น เดินออกจากสถานการณ์ เขียนระบายในกระดาษ เจริญเมตตาภาวนา นั่งสมาธิเพื่อสงบอารมณ์ เมื่อใจสงบแล้วค่อยกลับมามองเหตุการณ์อย่างมีปัญญา จะไม่หลงอารมณ์เหมือนก่อน พระพุทธเจ้าทรงเคยถูกดูหมิ่น พระองค์ทรงจัดการกับความโกรธอย่างไร มีหลายครั้งที่พระพุทธเจ้าทรงถูกดูหมิ่น ดูถูก แม้กระทั่งถูกกล่าวร้ายด้วยถ้อยคำหยาบคาย แต่พระองค์ไม่เคยโกรธ ไม่เคยตอบโต้ด้วยวาจารุนแรงเลย มีครั้งหนึ่ง พราหมณ์คนหนึ่งด่าพระพุทธเจ้าต่อหน้าอย่างหยาบคาย พระองค์ตรัสตอบว่า เมื่อเธอให้ของขวัญแก่ผู้ใด แต่เขาไม่รับ ของขวัญนั้นยังเป็นของใคร พราหมณ์ตอบว่าก็ยังเป็นของข้าพเจ้า พระองค์จึงตรัสว่า ฉันก็เช่นกัน ฉันไม่รับคำนั้น คำนั้นก็เป็นของเธอ นี่คือตัวอย่างของจิตที่ไม่รับไฟ ไม่รับพิษ ไม่รับคำลบ เพราะพระองค์มีสติ รู้เท่าทันอารมณ์ และมีเมตตาต่อผู้ที่ยังหลงอยู่ในความโกรธ เราก็สามารถฝึกตามแนวทางนี้ได้ เมื่อถูกต่อว่าไม่ต้องรีบตอบโต้ แต่หยุดสงบแล้วถามตัวเองว่าเราจะรับคำพูดนี้มาทำลายใจตัวเองทำไม ทำไมพระพุทธเจ้าจึงถือว่าความโกรธเป็นอุปสรรคใหญ่ในการพัฒนาจิต เพราะความโกรธเป็นกิเลสที่ทำลายปัญญาอย่างรุนแรง เมื่อจิตเต็มไปด้วยไฟของโทสะ จะมองอะไรไม่ชัด ไม่ตรงความจริง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอังคุตตรนิกายว่า จิตที่ถูกความโกรธครอบงำ ย่อมไม่รู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ อะไรเป็นโทษ อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ จึงพาตนไปสู่ทางเสื่อม การพัฒนาจิตเช่น การเจริญสมาธิ การภาวนา หรือการทำความเข้าใจธรรมะต้องใช้จิตที่สงบ เย็นและเปิดกว้าง แต่ความโกรธคือสิ่งที่ทำให้ใจตีบแคบ แข็งกระด้าง และตัดขาดจากความสงบ จึงกล่าวได้ว่าถ้าไม่จัดการกับความโกรธ เราก็ไม่สามารถเข้าถึงธรรมะได้เลย แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าความโกรธนั้นซ่อนอยู่ในใจโดยที่เราไม่รู้ตัว ความโกรธไม่ได้แสดงออกด้วยการตะโกนเสมอไป บางครั้งมันมาในรูปของความขุ่นใจ เบื่อ รำคาญ ไม่พอใจเงียบๆ สิ่งเหล่านี้คือโทสะที่ยังอยู่ในระดับลึกซ่อนในใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความโกรธแม้เพียงเล็กน้อยย่อมนำความมืดบอดมาให้ และผู้มีปัญญาต้องรู้เท่าทันแม้เพียงคลื่นเล็กในใจ การจะรู้ทันได้ต้องใช้สติ คือสังเกตใจตนทุกครั้งที่มีอาการหงุดหงิด กระวนกระวาย หรือไม่พอใจใคร ให้ตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ ใจเรากำลังต่อต้านอะไร เรากำลังยึดอะไรอยู่ เมื่อฝึกสังเกตบ่อยๆ จะเห็นความโกรธได้ไวขึ้น และหยุดมันได้ก่อนจะลุกลาม ถ้าโกรธแบบอดกลั้นไว้ในใจไม่แสดงออกนับว่าโกรธหรือไม่ นับว่าโกรธครับ แต่เป็นโทสะแบบเก็บไว้เงียบๆ พระพุทธเจ้าทรงเปรียบไว้ว่า เหมือนถ่านที่ยังอุ่นอยู่ใต้ขี้เถ้า แม้นไม่ลุกเป็นเปลว แต่ถ้าถูกกระทบก็พร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อ การอดกลั้นไม่แสดงออก แม้จะดูดีในสายตาคนอื่น แต่ถ้าในใจยังขุ่น ยังเจ็บ ยังรอวันโต้กลับ นั่นคือโทสะที่ยังไม่ดับ วิธีที่ถูกคือ ไม่ใช่แค่กดไว้ แต่ต้องรู้ทันและแปรเปลี่ยน เมื่อรู้ว่าโกรธ ให้ยอมรับว่าเรามีโทสะ แล้วใช้เมตตาและปัญญามาละลายมัน บางครั้งแค่ถามตัวเองว่า สิ่งนี้จะค้างอยู่ในใจเราไปอีกกี่วัน มันคุ้มไหม ก็ช่วยให้ใจวางลง และรู้ว่าการอโหสินั้นเบากว่าแบกความแค้นมากแค่ไหน ถ้าโกรธตัวเองล่ะ เช่นทำผิดแล้วตำหนิตัวเองซ้ำๆแบบนี้พระพุทธเจ้าว่าอย่างไร พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าการโกรธตัวเองเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของอวิชชา คือความไม่เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ว่าการผิดพลาดคือครูไม่ใช่ศัตรู ในพระไตรปิฎกพระองค์ตรัสว่า อย่าดูหมิ่นตนเพราะทำผิด แต่ให้รู้ความผิด แล้วตั้งใจแก้ไขด้วยปัญญา การตำหนิตัวเองอย่างรุนแรงไม่ได้ทำให้เราเปลี่ยนแปลง แต่จะยิ่งทำให้เราหมดกำลังใจและจมอยู่กับอดีต สิ่งที่ควรทำคือ ยอมรับว่าเราพลาด มองเห็นเหตุของความผิดนั้น ตั้งสติและเริ่มต้นใหม่ ความเมตตาต่อตัวเองไม่ใช่การปล่อยตัว แต่คือการให้โอกาสตัวเองได้เจริญขึ้นตามทางธรรม การแผ่เมตตาจะช่วยดับความโกรธได้จริงหรือ ต้องทำอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดในอังคุตตรนิกายว่า เมตตาจิตเป็นเครื่องขจัดความโกรธได้อย่างยอดเยี่ยม การแผ่เมตตาไม่ใช่แค่พูดว่าขอให้เขามีความสุขเท่านั้น แต่คือการฝึกเปลี่ยนใจจากความเกลียดเป็นความกรุณา เริ่มต้นจากการแผ่เมตตาให้ตนเองก่อน ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ใจจากความโกรธนี้เถิด แล้วค่อยแผ่ไปยังคนที่เรารู้สึกโกรธและขัดเคือง ขอให้เขาพ้นจากความทุกข์ ขอให้เขาเข้าใจในสิ่งที่ดีงาม การฝึกแบบนี้แม้แรกๆจะรู้สึกฝืน แต่พอทำบ่อยๆใจจะอ่อนลง ความโกรธจะค่อยๆคลายไป เหมือนน้ำเย็นที่รินใส่กองไฟ ถ้าเราขอโทษอีกฝ่ายแล้ว แต่เขายังไม่ให้อภัย เราควรทำอย่างไร พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทน การขอโทษคือการปลดปล่อยใจเราเอง ไม่ให้ติดค้างในความผิดพลาด ส่วนอีกฝ่ายจะให้อภัยหรือไม่เป็นเรื่องของเขา ในพระสูตรพระองค์ตรัสว่า ผู้มีปัญญาย่อมชำระใจตน ไม่ยึดมั่นในการให้อภัยของผู้อื่น ดังนั้นเมื่อเราทำสิ่งที่ควรแล้ว ไม่ต้องฝืนใจอีกฝ่าย แค่มั่นใจว่าเราไม่ได้เก็บความโกรธไว้ในใจ และยังมีเมตตาต่อเขา แล้วตั้งหน้าทำความดีต่อไป อภัยไม่ใช่แค่เขาให้เรา แต่อยู่ที่เรายกโทษให้ตัวเองด้วย ความโกรธเล็กๆน้อยๆที่เกิดในชีวิตประจำวัน เช่น การจราจรติดขัดเสียงดัง เพื่อนร่วมงานน่ารำคาญ ควรจัดการอย่างไร สิ่งเหล่านี้คือโทสะรายวันที่สะสมจนกลายเป็นนิสัย พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้มีสติจะไม่ปล่อยให้จิตไหลไปตามอารมณ์ทุกเรื่อง เทคนิคคือ 1. รู้ทันไว เห็นความรำคาญทันทีที่เกิด 2. หายใจลึกๆแล้วพูดกับตัวเองว่า ความโกรธไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น 3. ฝึกมองกว้าง คนอื่นอาจมีเหตุของเขา เช่นขับรถช้าเพราะมีเด็กเล็กในรถ 4. วางใจว่าโลกนี้ไม่ได้มีไว้ตามใจเราเสมอ เมื่อฝึกบ่อยๆ ความโกรธจะมีพื้นที่น้อยลง ชีวิตจะสงบขึ้น ไม่ใช่เพราะโลกดีขึ้น แต่เพราะใจเราเปลี่ยน ถ้าเราไม่สามารถเลิกโกรธได้ทั้งหมด จะถือว่าปฏิบัติผิดทางไหม ไม่ผิดเลยครับ พระพุทธเจ้าทรงรู้ว่าปุถุชนยังมีราคะโทสะโมหะอยู่ การปฏิบัติธรรมคือการลดละเลิก อย่างค่อยเป็นค่อยไป เป้าหมายไม่ใช่การเป็นคนไม่โกรธทันที แต่คือการโกรธน้อยลง รู้เร็วขึ้น ปล่อยวางไวขึ้น ในธรรมปทะ พระองค์ตรัสว่า ผู้ใดอดกลั้นความโกรธได้ เหมือนหยุดรถม้าขณะแล่น ผู้นั้นถือว่าเป็นนักบวช ไม่ใช่ผู้ถือแส้เฆี่ยนม้า ดังนั้นถ้าคุณเริ่มรู้ตัวเมื่อโกรธ เริ่มแผ่เมตตาเมื่อใจแข็ง เริ่มปล่อยวางเมื่อถูกกระทบ นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมตามแนวทางพระพุทธองค์อย่างแท้จริง ทุกครั้งที่เราโกรธแล้วรู้ตัวเร็ว ปล่อยวางไว นั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าการชนะใครทั้งโลก ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้มีไว้แค่ท่องจำ แต่มีไว้ใช้เพื่อเปลี่ยนชีวิตให้เบา เย็น และเป็นสุข ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ และอยากฟังธรรมะดีๆ ที่เข้าใจง่าย ใช้ได้จริงในชีวิต ฝากกดติดตามช่องและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนถัดไป เพื่อให้เราได้ฟังธรรมะที่เป็นคำตอบของพระพุทธเจ้ากันต่อในคลิปหน้าครับ สาธุ